สวัสดีครับ วันนี้ช่องแล้วแต่ซิเฮ็ดไปนะครับวันนี้เมนูนะครับ หอยแมงภู่นะครับลวกนะครับ กินกับบักแตงนะครับผมแตงกรอบๆแล้วก็ น้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้ม แม่พัดอยู่ร้านประเทศไทยนะครับ แต่นี่ก็ ว่าในชิมอยู่ว่าสิเผ็ดหรือบ่เผ็ดนะครับที่กินได้หรือบ่ได้นะครับ เดี๋ยว มาชิมกันเลยนะครับผม เอาเริ่มเลยครับ ตัว อือหือ <laughs> เผ็ดครับ แบบเผ็ด อืม โอ้คำแรกเหงื่อแตกเลย อืม คือ เป็นคนที่บ่กินเผ็ดนะครับ เผ็ดอีหลี บักพริกหยังล่ะไปซื้อเอง นะครับ โอ้ย กินได้บ่เนาะมัน <laughs> คำแรกดอกแรกโอ้ เอา จิ้มหน่อยๆเอาครับ อืม อืม แดงกับหวานกรอบครับ กรอบ แต่ว่าแจ่วผมเนี่ย เผ็ดอีหลี สงสัยต้อง เพิ่มน้ำตาลนะครับ อืม แจ่วของเพิ่นอยู่ แจ่วอยู่ครับ อืม บักหอยเนี่ย ที่บ่ได้กินหลายดอกมันเผ็ด ที่กินหมักแตง นะครับ อืม อืม เผ็ด ต้องเทเพิ่มน้ำตาลครับ เงื่อนแตกเลย อยากกินมาโดนนะครับหอยแมงภู่เนี่ย หาโอกาสนะ เผ็ดอย่างดีบ่เบิดแน่นอน กินไป ยังบ่เนี่ย ถึงกว่า อืม ยอด รวม เผ็ด แมงภู่ตัวใหญ่ครับ ต้มเอามัน อืม เผ็ดเผ็ด น่าจะบ่โดนครับเนี่ย <laughs> เป็นสุดยอดเลย โอ้ย อืม น้ำจิ้มหน่อยวะ อืม ครับ ได้มากครับแบบ อืม อืมเอาใหญ่อ่ะอู้ เผ็ดน้ำจิ้มครับ เผ็ดอีหลี อันกินบักตำบักฮุ่งนี่นะครับ หาหน่วยนะครับบางทีเผ็ด ย่อยเนี่ย หลาย บ่อยชิมก่อนนะครับฝาก น้ำจิ้มเผ็ดหรือว่าเผ็ดเพิ่นก็บอกว่าให้ชิมอยู่ นะครับแล้วบ่ชิม เอามาเลยครับ <laughs> เป็นไงระบาด เผ็ด อืม อืม ยักหน่วยเนี่ย นับเปลือก เก้า บ่พอสิบเลย เนาะ เอามันพอ เพราะว่าเผ็ดเหลือเกินครับ ขี้มูกน้ำตา ขอโทษด้วย นิดนึง โอ้เผ็ดขนาด อยากลอง เผ็ดทำไหนเผ็ดอีดี นะครับ ก็ คือเด็ก เผ็ดไหนแค่นี้แหละครับ เผ็ดแห้ง เปรี้ยวนี่ทรงสถิ สีใส่น้ำตาลอีกนะครับเพราะว่าตอนนี้เผ็ดอีดี นะครับ ขออนุญาตเด้อ ยกเลยครับพี่น้ำ โอ้ กับ เมื่อนี้ครับ เดี๋ยวจะเฮ็ดไปครับ เฮ็ดไปดีครับ เจียวกับเผ็ดเผ็ด <laughs> เออเผ็ดแล้วก็กินบ่ได้นะครับ กินได้บ่จักหน่วยนะครับ เผ็ดแห้ง โอ้ ก็ บ่มีหยังแล้วบัดนี้พอตัวบัด บ่ไหวครับ เดี๋ยวเมนูมื้อหน้า เจียวนี่ บ่เผ็ดหรอกครับ ที่เอาวัด หวานหวานซะอืม หวานหวานนะครับ ถ้า วันนี้ก็บ่มีหยังแล้วครับ ถืออกถือใจนะครับคลิปนี้ก็ กดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับเด้อ ช่องแล้วแต่ที่เฮ็ดไปครับโดนๆที่มีคลิปมามาเท่านึงนะครับ มาฝากให้เบิ่งนะครับผมให้ กดติดตามเลยนะครับผมขอบคุณครับ